สวัสดีครับผมตอนนี้ นี่คือการรีวิว deck profile ของชื่ออะไรนะคลาวเดียป่ะ
ใช่คราวเดียว
เอออันนี้เป็น deck profile ของคลาวเดียครับผม
อืม
นี่เป็นไง ของใหม่ป่ะเรียกของใหม่ไหม
ใช่โดดมาจากบล็อกสิบสองเลย
ใช่เหรอ
อ่า
โอเค
โดดไกลกว่ากับเกตอีก
อันนี้ไม่ได้เป็น deck ที่ผมจัดก็เลย ไม่เอาเอา ก็คือไม่ได้เล่นแต่ว่าน้องผมเล่นก็เลย เดี๋ยวให้น้องจัดการรีวิว deck ตัวเองดีกว่า
อืม
ว่ายังไง โอเค
โอเค
ขอเริ่มจาก ride line ก่อนเลย
เกรดศูนย์
ตัวเริ่มไรก็ได้เริ่มหลังจั่ว
จะเริ่มอะไรก็ได้
แล้วก็เกียร์หนึ่ง
ใช่ เกรดหนึ่งว่าเมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งจั่วการ์ดสองใบแล้วก็ทิ้งการ์ดออเดอร์หนึ่งใบถ้าไม่ทิ้งต้องทิ้งการ์ดจากบนมือสองใบ
ครับ
แล้วก็เกรดสองบอกว่าเมื่อลงสนามให้หยิบ normal order จาก drop หนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็เกรดสามเป็นคลาวเดีย
โอเคคลาวเดียอธิบาย skill ก่อน ขออธิบาย skill คลาวเดีย
เทคคลาวเดียบอกว่า skill act once per turn bind การ์ดในออเดอร์ไม่ใช่ bind order ใน drop zone หนึ่งใบ call plant token สองใบแล้วก็จะมี act อีกอันหนึ่งก็คือ retire rear guard ตัวเองสามใบแล้วใน turn นี้ plant token ทุกใบจะบวกพลังห้าพันแล้ว van จะบวกอีกหนึ่ง drive แล้วก็ skill auto เมื่ออยู่นี้โจมตี soul blast หนึ่งใบเลือก plant token ที่ rest อยู่ stand ขึ้นมาแล้วบวกห้าพันตามออเดอร์ใน bind กับ drop ที่มีชื่อต่างกันสองใบทุกๆสองใบจะได้ห้าพัน
อ๋อ อย่างนี้ก็เล่นกับ plant token ด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่เล่นกับ plant token
โอเคคร่าวๆประมาณนี้ ต่อไป
ต่อไปก็คือ plant token
อ่าฮะ ต้องใส่อยู่แล้ว ไม่ใส่ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวโดน
ต่อไปขอเกรดเลย
เกตโอเคเรามาเริ่มที่เกรดสามก็คือค่าเดียวสามใบเอาไปเพอต่อมาจะเป็นนี่ตัวนี้
อืม เทคคือครับ
เทคก็คือมันจะบวกห้าพันตามการ์ดออเดอร์ใน bind zone มันเป็น text con เพราะฉะนั้นแล้วจะ
หมายถึงก็คือมีหนึ่งใบ
จะบวกห้าพัน
แล้วถ้าเกิดมีสี่ใบ
ก็จะบวกสองหมื่น
โอเค
แต่มันเป็นตัวตีหมื่นหนึ่งถ้า
ต้องหน้าหน้าซ้ำไหม
อ่าไม่ขอแค่ในใบ
ขอแค่ในใบใช่ไหม โอเค
อ่า เกรดสามตัวตีแล้วก็ต่อไปคือยุง
ใส่ยุง
สี่ใบ
skill ที่ใช้หลักก็คือนี่ใช่ไหม
ก็คือจั่ว
เอ่อ เอาเข้า soul
อืม
เอาเข้า soul แล้วก็จั่วหนึ่ง หลังจากจบ
ใช่
turn
ใช่เมื่อตีครบสี่ใบเกรดสามประมาณนี้ส่วนเกรดสองไม่ได้ยัดเลยเลย
โอเค ก็บอกเลยเกรดสองไม่ได้ยัด
อืม เกรดสองไม่ได้ยัดถ้ายัดเกรดสองจะเป็นส่วนของออเดอร์ต่อไปจะเป็นของเกรดหนึ่งก็จะใส่ตัวนี้อันนี้เมื่อ
อ่าฮะ
boost hit เมื่อ boost hit ในการต่อสู้ที่ตี van bind order ใน drop หนึ่งใบแล้วก็หยิบออเดอร์ใน drop หนึ่งใบขึ้นมือเป็นตัวเอาเป็นตัวหาออเดอร์เล่นส่วนใบนี้จะทีมันจะลากการ์ดใน bind zone ทั้งหมดลง drop และจะบวกห้าพันทุกๆหนึ่งใบ
อือฮึ
เป็นตัวปิด
อืม
อันนี้จาก ซี พี อันนี้จากศูนย์ห้า เมื่อลงสนามถ้า van ของคุณเป็นเกรดสามมันจะ call plant หนึ่งใบ ก็คือเอาไว้ตัวตัวให้เป็นตัว cost ของคลาวเดีย
ก็คือตัววางแผนแหละ
ใช่ แล้วก็ต่อไปนี่ อันนี้จากบล็อกของเรียนอน เออว่าเมื่อ boost hit ในการสู้ที่ unit นี้โจมตี เอ้ในการสู้ที่ unit นี้ boost ให้เลือกเกรดสองหรือต่ำกว่าจากมือยัดเข้า soul แล้วจั่วการ์ดหนึ่งใบ เป็นตัวเพิ่ม soul
อืมฮึ
เพราะคลาวเดียมันต้องถอด soul ทุกคืนมันต้องถอด soul ทุก turn
อืมฮึ
ต่อไปคือเกรดหนึ่งเป็น พี จี
พี จี สามใบไม่ทิ้งมือเฮ้ย
ใช่พี
พีจี
จี
สี่ใบไม่ทิ้งมือ
ไม่ทิ้งมือใช่หรือจะคนหนึ่งจะยัดเซตติจุก็ได้ เพื่อเอาไว้กันพวก deck เกรดสามเอ้ย deck เกรดสี่ประมาณนี้
โอเคแล้วก็เกรดสองไม่ใส่ใช่ไหม
เกรดสองไม่ใส่
เกรดสอง normal ไม่ใส่เลยใส่เป็นแต่ออเดอร์
ใช่
โอเค
ต่อไปเป็นออเดอร์ที่จะใช้หนึ่งก็เป็นซอก้าร่างทอง เอาไว้บาไดเป็นบวกได สองคือซอก้าลินน้ำเอาไว้ปิด ต่อไปก็การนี้เอาไว้คืนค่า cost แล้วก็ได้ soul ได้มือด้วย
อืม
ต่อไปเป็น นกทอง เอาไว้ตอนการ์ดเผื่อบนมือไม่มีการ์ด ต่อไปก็ ซอก้าจับหน้าเป็นเอาไว้ตัวคอเฉยๆให้คอมีตัวเล่น
อ่าฮะ
ต่อไปก็ ซอก้านั่งบัลลังก์เป็นตัวจั่ว ลบ cost หนึ่งลบ counter blast หนึ่งใบทุกๆการ์ดในออการ์ดใน bind zone
อือฮึ
แล้วก็
อันนี้คือ
ซอก้าดูดหน้า
สอบการดูหน้า
ใช่ มันหยิบออเดอร์ใน
อ๋อ
bind ไอ้หยิบออเดอร์ใน drop สองใบ แล้วก็เอาอันนี้ไปบาย
อ๋อ
แล้วก็ต่อไป จากศูนย์สี่
อันนี้คือสอบการอะไร
อ่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ให้คู่แข่งเลือกยิง
ตั้งชื่อตั้งชื่อตั้งชื่อขอชื่อ
ให้เลือก อ่าพูดผีวิญญาณร้าย
นี่คุณผีวิญญาณร้าย
เอ่อให้คู่แข่งเลือก retire rear guard ตัวเองหนึ่งใบ และเราจะได้ call การ์ดตามเกรดที่คู่แข่งเลือก retire ออเดอร์มีประมาณนี้
อ๋อ โอเค
ใช่
ประมาณนี้แล้วก็
ต่อไปจะเป็น
ต่อไปจะเป็นวิธีขั้นตอนแบบ
ต่อไปเป็น trigger
อ๋อใช่ใช่ใช่ต่อไปเป็น trigger ก่อน trigger ใส่อะไรบ้าง
over เขียว แล้วก็
over เขียวหนึ่งใบ
heal กัน wave สองกับ heal กันคีสอง
ฮิวกัน อ่าใส่ heal กัน heal เทคหมดเลย
ใช่ แล้วก็ front สาม ตามด้วยคีเทคสี่แล้วก็คีธรรมดาสี่
อ่าฮะ
ทิกปกติเลย
ทำไมไม่ใส่ดออ่ะ
เพราะว่า คราวเดียวมันเป็นตัวได้อยู่แล้ว แล้วมันพอได้อะมามือมันเยอะอยู่แล้วกองมันก็จะหมดเร็ว ถ้าใส่ดอกมันจะกองมันจะหมดเร็วขึ้น
อ๋อ โอเคโอเค ต่อไปขอ วิธีการเล่นเบื้องต้นแล้วกันสับกองเลย
ตั้งแต่เกรดศูนย์
โอเคครับต่อไปเป็น ขั้นตอนการสาธิตเบื้องต้นแล้วกันให้เราได้เห็นภาพมากขึ้นว่าคนที่เล่นคาวเดีย
ใช่ ต่อไปจั่วห้าก่อน บนมือที่ควรมีไว้ก็คือออเดอร์สักใบหนึ่งเพื่อเป็นค่า cost ตอนเกรดหนึ่ง
เป็นค่าคอร์สของหลายลาย
ใช่ค่าของอะไรละแล้วก็บนมือมีคราวเดียวไว้ก็ดี เอาไว้เพอแล้วก็ได้ soul ด้วย
อ่าฮะ
โอเค
แล้วคิดว่าจะเปลี่ยนไหม
ไม่ไม่เปลี่ยนมือมือมานี้แหละ
ไม่เปลี่ยนนะ โอเคโอเคอ่าสมมติว่าเริ่มก่อน
โอเค เริ่มก่อน โอเคแล้วก็จั่วหนึ่งได้เป็นยุง
ทิ้ง
ทิ้งสักใบหนึ่ง
ทิ้งหนึ่งใบไป
อืมแล้วก็
ride ขึ้นเกรดหนึ่ง
ไล่ skill ทำงาน soul blast จั่วการ์ดสองใบ
จึ๊บ จึ๊บอ่า
แล้วก็ทิ้งออเดอร์หนึ่งใบ ทิ้งเป็นร่างทอง
ทิ้งไปไหนทิ้งไปทิ้งร่างทองไปโอเคผ่าน turn
โอเค ผ่าน turn
เป็น turn เขาครับขึ้นเกรดหนึ่งแล้ว
อืม
เขาตีมา
เราก็ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
เช็คคี
นี่เป็นคีโอเคแล้วก็ผ่าน turn เข้าไป
ต่อไปเราก็จั่ว
อืม
ต่อไปก็ทิ้งเป็น ทิ้งเป็นซอก้าริมน้ำ
อ่าฮะ
ride เกรดสอง skill เกรดสองทำงาน เอาออเดอร์จาก drop หนึ่งใบขึ้นมือ เอาซอก้าร่างทองขึ้นมือ
อ่า
ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรมาก ก็ตีเลยหมื่นเดียว
อ่าเหมือนเดียวเช็คมาไม่ป้องกันครับ
เช็ค ได้เป็นยุง
โอเค damage check ดึงใบแล้วก็
ได้เป็นซอก้าร่างทอง
โอเคพอขึ้น turn
โอเค จั่วปุ๊บคาวเดีย ในวันนี้
อืม
อืม ที่เราเราเราควรทิ้งเป็น ที่เป็นคริ
ทิ้งคีไป
ทิ้งคริ ride เป็นคาวเดีย
ครับผม
แล้วก็ skill ของคาวเดียทำงาน แล้วก็
เทคเมื่อลงเหรอ
ไม่ไม่เราเทคแอคเลย
อ่าเทคนะ
ก็คือ buy order จาก drop
ค่าคอร์สมีไหม
คอเหรอ ก็ buy order จาก drop หนึ่งใบ
อ๋อเป็นค่าก็คือการบายเพื่อเป็นค่าคอร์ส
ใช่ก็คือ buy order ไปเลย
อ่าฮะ
call plant สองใบ
ขอแข่งสองใบ อันนี้ขอไปไปข้างหนึ่งเลยอ่ะ
แล้วแต่แล้วแต่จะ call ไหนก็ได้ ต่อไปก็ call ไปนี่ อันนี้มันลงสนามถ้า van ของเราเป็นเกรดสาม call อีกหนึ่งใบ
อืม
แล้วก็ skill ทำงานกินกิน rear guard ตัวเองสามใบ
skill ของใครคราวเดียว
ใช่ของคราวเดียวกิน rear guard ตัวเองสามใบ plant ตัวนี้ plant ทุกใบจะบวกห้าพัน van จะบวกหนึ่งได แล้วก็ call ยุงอีกใบหนึ่ง ช่วงนี้เรายังเบาอยู่ เรายังไม่ต้องรีบ อันนี้ก็ค่านี้หนึ่งหมื่นตี
อ่าออกหมื่นครับ
ใช่ ส่วนคราวเดียตีเลยเมื่อ
คาเรียตี
เมื่อตี soul blast จับ plant ลุกจะบวกห้าพันตามออเดอร์ใน bind กับ drop ทุกๆห้าทุกๆสองใบจะได้ห้าพันแต่มีแค่ใบเดียวเลยไม่บวก คราวเดียจะตีออกที่สามไดสิบสามสามได
อ่ะ โอเคเช็คมา
เจ็บ
คี
ฮิ
คี ฮิวโอ้เฮียหมูที่หาย
ฮิว ฮิวได้ สมฮิวได้ โอเค
อ่าโอเคก็จะประมาณนี้
อืม แล้วก็ให้ plant ตี
สันติยุงตี
ยุงตีแล้วก็ตีครบสี่ยัด soul แล้วก็จั่ว มือจะมือจะเยอะมาก
โอเค อ่ะพอเถิดเทิร์นเขาเขาแบบว่าตอนนี้เขาขึ้นสามแล้ว
ก็จะ อ่า
อ่าเขาเอาแวนตี
van ตี deck คาวเดียเป็น deck ที่ไม่ค่อยใช้ dam เพราะฉะนั้นแล้ว จะกาดก็ได้หรือจะปล่อยก็ได้ให้เป็นค่า cost ของซอก้านั่งบัลลังก์
โอเคอ่ะ
แต่เลือกที่จะปล่อย ก็สมมติโดนสอง dam ก็เป็นยุงกับขี้
อ่ะโอเคเทอร์นี้โดนสองเดมไปก่อน
โอเค อ่าเข้า turn ก็
ตีสิ
stand จั่ว ต่อไปก็ persona
อืม
จั่วหนึ่ง แล้วก็ ที่เล่นไม่ออกก็เล่นเทคของซอก้าร่างทอง เป็นอีก combo หนึ่งก็คือ van บวกหนึ่งได้ทิ้งออเดอร์จากมือหนึ่งใบเพื่อให้ van บวกหนึ่งได้
อืม
ต่อไปก็ buy order จาก drop หนึ่งใบ เพื่อ call plant สามใบ แล้วก็ call ใบนี้ที่เพิ่งจั่วได้
คอสองหรือคอสาม
ฮะไปไหน
คอ แพนโทเค็นอ่ะ
plant token van มันจะ call สองแต่ถ้าตัวนี้ลงสนามมันจะ call ได้อีกใบหนึ่ง
อ่า
แล้วก็กิน rear ตัวเอง อืมที่จริงต้อง call นี้อ่าแล้วก็กิน rear ตัวเองสามใบ
อ่าฮะ
van จะบวกหนึ่งได้ plant token ทุกใบจะบวกห้าบาท
ก็คือทุกตัวที่เป็น plant token บวกบวกห้าพัน
ใช่ อ่า แล้วก็ call ยุง ในกรณีที่ไม่มียักษ์เขียวก็ใช้ยุงแทนได้
อ่า
ตัวแทนกันได้
อ่าฮะ
แล้วก็เล่นไปนี่เผื่อเราขู่เขาฮิตเราจะได้มีออเดอร์เล่นในรอบถัดไป
โอเค
ต่อไปก็ plant plant ตัวนี้ตีมันจะออกที่สองหมื่น
ของสองหมื่นมีเพอร์แล้วก็ปัดห้าพันด้วย
ใช่ ใช่
อือฮึ
และคาเดียตีจะออกที่สามหมื่นสามเพราะว่ามี plant boost ข้างหลัง soul แล้วก็ลุก มันจะบวกตามการ์ดออเดอร์ที่มีชื่อต่างกัน มี มีต่างกันสามใบจะบอกแค่ห้าพันตัวที่ลุกมาจะกลายเป็นยี่สิบห้า
อือฮึ
อันนี้ van จะเป็นสี่ได
อ่า
ไดก็เป็นออเดอร์ front หน้าบวกหมื่น ผีเป็นตัวปิดแล้วก็ต่อไปเป็น พี จี
อ่าฮะ
มือมันจะหนามากๆ
โอเค
ต่อไปก็ไม่มีอะไรก็เอายุงตี เอา plant token ตีเมื่อกี้ได้
อ่าฮะ
front ก็จะเอาที่สามหมื่นห้า ยุงตีจะออกที่สี่สี่หมื่นหก ถ้าในกรณีที่ตีฮิตก็จับหนึ่งใบ bye bye เอาน้ำทองขึ้นมือก็ได้เพื่อเราอยากได้เพิ่ม
อ่า
แล้วก็เอายุงเข้า soul เพื่อจั่ว combo จะประมาณนี้ เมื่อเราก็จะกลับมาหนาเหมือนเดิม
อ๋อนี่คือ combo เบื้องต้น
ใช่แล้วก็เผื่อรอบถัดไปแล้วก็เราไหวแล้วก็เล่นได้หรือเราจะหรือเราจะจั่วเพื่อว่าเผื่อใน turn ถัดไปของแข่งเขาตีแรงมาก เรามือน้อยเราก็จะใช้ใบนี้ก็ได้ซอกการนั่งบัลลังก์
แต่โดยปกติแล้วมือมันจะหนาใช่ไหมถ้าเล่นแบบเนี้ย
ใช่มือมันจะหนา เลยเขาเลยไม่ยัดดอกันเลยเอา front เพื่อเน้นแรงแล้วก็ front มันกัดสองหมื่น
อือฮึ
ประมาณนี้
โอเค
เรื่องของคาเดีย
มีอะไรต้อง มีอะไรแบบว่าเป็นคำเตือนไหมแบบว่า ควรคำนวณเรื่องค่าคอร์สหรืออะไรยังไง
ก็ที่ ที่ควรคำนวณดีๆก็ต้องเป็น rear เพราะว่า มัน call plant สองใบแต่มันต้องกิน rear ตัวเองสามใบ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นแล้ว มีใส่ตัวโดดก็ได้แต่ผมไม่ใส่ดีกว่า มีตัวที่ดีกว่าตัวโดดเยอะแล้วก็พยายามเหลือ rear ไว้ rear สักใบหนึ่งแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ปล่อยหมดเลยก็ได้แล้วค่อยไปหาใหม่
อืม
อืมประมาณนี้
โอเค ครับผมก็ จบไปแล้วสำหรับการ รีวิวการ deck profile ของน้องแล้วก็การเล่นเบื้องต้นแล้วกันนะ
ใช่
โอเคมีอะไรอยากจะบอกคนอื่นไหมว่าแบบว่ามันสนุกยังไง
มันสนุก
เป็นข้อคิดเผื่อจะได้อะไรบ้าง
ถ้า deck นี้ถ้าคนที่เล่นซอก้าไปอย่างแล้วมันก็คือโครงซอก้าเป๊ะเลยก็แค่เปลี่ยนหน้า van เฉยๆเพราะต้องเล่นกับออเดอร์แล้วก็ต้องไปเล่นกับ bind zone
อืม
มือมันก็จะหนาหนามากๆเล่นกับมันแถม deck นี้ก็เล่นกับยุงได้ด้วย ยุงก็ช่วยทำให้จั่วอีก ไม่ มือหนา ใช่ประมาณนี้เลย
โอเคครับ โอเคก็คงจะหมดแล้วสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อืม